เมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่มีความงดงามตื่นตาตื่นใจในทุกมิติเหมาะแก่การพักผ่อนและสัมผัสประสบการณ์แห่งความประทับใจต่อประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องยาวนาน จากประวัติศาสตร์เมื่อครั้งพระเจ้าตากได้ยกทัพผ่านพื้นที่ได้พักค้างแรมที่เขาลูกหนึ่งติดชายฝั่งทะเลอันเป็นยุทธภูมิที่ได้เปรียบทางการทหารต่อมาได้ถูกเรียกชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าเขาทัพพระยาและในช่วงนั้นมีลมทะเลชื่อลมพัทยาที่พัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปสู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือในต้นฤดูฝนเลยเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าหมู่บ้านพัทยาซึ่งในเวลาต่อมาได้เขียนใหม่เป็นพัทยา นอกจากนั้นเมืองพัทยาในอดีตเป็นพื้นที่ทางการเกษตรกรรมและการประมงได้ถึงจุดเปลี่ยนเมื่อมีทหารอเมริกันพบชายหาดที่ทอดยาวสวยงามจากภาพถ่ายทางอากาศในยุคสงครามอินโดจีนจึงได้เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศที่แสนจะประทับใจ และส่งต่อความรู้สึกนี้ให้กับชาวต่างชาติอย่างแพร่หลายรวดเร็วจนเกิดเป็นชุมชนใหม่เป็นชุมชนพาณิชยกรรมและบริการสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวจวบจนปัจจุบัน สถานีตำรวจภูธรตำบลพัทยาได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บนเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานณถนนสายสองซึ่งปัจจุบันได้ก่อสร้างเป็นอาคารที่พักเจ้าหน้าที่จำนวนสองคูหาต่อมาได้ย้ายมาก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ที่ปากซอยเก้าถนนสายชายหาดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จวบจนปัจจุบัน สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในการถวายความปลอดภัยสำหรับองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีพระราชทายาทรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยแก่บุคคลสำคัญประชาชนและการให้บริการช่วยเหลือแก่ประชาชนปฏิบัติงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายอื่นอันเกี่ยวข้องความผิดทางอาญาการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดดำเนินการเกี่ยวกับการควบคุมการสืบสวนสอบสวนคดีอาญาการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรการจราจรส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือได้รับการร้องขอมอบหมาย โดยสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้น้อมนำนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอดรับข้อปฏิบัติของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและข้อสั่งการของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยามีโครงสร้างการทำงานประกอบด้วยฝ่ายงานป้องกันปราบปรามฝ่ายงานสืบสวนฝ่ายงานสอบสวนดูแลการปฏิบัติงานตามโครงสร้างร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการทำงานของสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาอย่างใกล้ชิด ในเขตรับผิดชอบการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้มีการแบ่งเขตการตรวจออกเป็นแปดเขตการตรวจมีชุดสายตรวจป้องกันจำนวนสามชุดตรวจหมุนเวียนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงชุดปฏิบัติการพิเศษและมีที่พักสายตรวจสำคัญสำคัญสามจุดจุดเผชิญเหตุสัญญาณจราจรจำนวนสิบหกจุดชุดเคลื่อนที่เร็วคลี่คลายปัญหาจราจรจุดต่างๆจุดบริการสถานีย่อยสองแห่งคือสถานีย่อยโค้งดงตาลตั้งอยู่หาดจอมเทียนและสถานีย่อยเกาะล้านตั้งอยู่เกาะล้าน ทั้งงานด้านการสืบสวนงานสอบสวนไว้บริการประชาชนเป็นปฐมบทแห่งความยุติธรรมสู่การให้บริการแก่ประชาชนให้ได้รับความสะดวกและความปลอดภัยเป็นสำคัญ โดยมีสถานภาพกำลังพลอัตราอนุญาตทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบเก้า นายมีคนครอง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นายว่าง หนึ่งร้อยห้า นายโดยแบ่งเป็นชั้นสัญญาบัตรอัตราอนุญาต แปดสิบเจ็ด นายครอง ห้าสิบเจ็ด นายว่าง สามสิบ นายชั้นประทวนอัตราอนุญาต สามร้อยแปดสิบสอง นายครอง สามร้อยห้า นายว่าง เก้าสิบห้า นาย มีเขตสอบสวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ตารางกิโลเมตรทิศเหนือและทิศตะวันออกติดต่อกับสถานีตำรวจภูธรบางละมุงและหนองปรือทิศใต้ติดกับสถานีตำรวจนาจอมเทียนและทิศตะวันตกติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยมีชายหาดทอดยาวถึง สิบห้า กิโลเมตรมีเขตการปกครองพิเศษของเมืองพัทยาเป็นผู้บริหารการปกครองนอกจากนั้นยังมีเขตพื้นที่ทางทะเลที่มีเกาะล้านเกาะสากและหมู่เกาะไผ่เป็นสถานที่สำคัญทางการท่องเที่ยวรวมอยู่อีกด้วย มีเส้นทางมุ่งตรงสู่เมืองท่องเที่ยวแห่งนี้หลากหลายเส้นทางตลอดเวลา สถานที่สำคัญสำคัญในเขตพื้นที่รับผิดชอบดังนี้พระตำหนักพระบรมวงศานุวงศ์สองแห่งสถานที่ทำการคณะผู้แทนจากต่างประเทศเก้าแห่งแปดสัญชาติสถานที่ราชการสามสิบสองแห่งสถานศึกษายี่สิบสองแห่งสถานพยาบาลและสถานพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลสัตว์สองร้อยสี่แห่งรัฐวิสาหกิจหกแห่งสถานที่ท่องเที่ยวสามสิบห้าแห่งโรงแรมขนาดเล็กและใหญ่สี่ร้อยยี่สิบสี่แห่งสถานที่เช่าอาศัยหกร้อยห้าสิบเก้าแห่งหมู่บ้านจัดสรรห้าสิบเก้าแห่งสถานบริการเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดแห่งธนาคารแปดสิบสี่แห่งร้านทองเจ็ดสิบห้าแห่งปั๊มน้ำมันสิบแห่งห้างสรรพสินค้าสิบหกแห่งร้านสะดวกซื้อสองร้อยเก้าสิบเจ็ดแห่งสถานแสดงมหรสพหกแห่งร้านอาหารสองร้อยหกสิบแปดแห่งสถานที่อื่นๆอีกกว่า หนึ่งพัน แห่ง โดยมีจำนวนประชากรตามทะเบียนราษฎรจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คนเป็นชาย ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบห้า คนเป็นหญิง หกหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ คนประชากรแฝงประมาณ สี่แสนถึงห้าแสน คนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกจำนวนหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้นำเอานโยบายเน้นหนักของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาผนวกเข้ากับรูปแบบการทำงานผสมผสานกับความทันสมัยในรูปแบบต่างๆให้สอดรับกับนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีสอดคล้องกับความแปรผันของสถานการณ์ในพื้นที่เมืองพัทยาแห่งนี้จนเกิดความอุ่นใจเกิดเป็นความเชื่อมั่นของประชาชนและนักท่องเที่ยวสมดังวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ว่า เป็นองค์กรปราบปรามอาชญากรรมและบังคับใช้กฎหมายในระดับมาตรฐานสากล ที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา